เลือกมื้อเกิดเองเลย
หน่อยเนาะ
น้อย
น้อยบ่
แรงน้อย <laughs> แดงน้อย
เพิ่นว่าอยากมาแต่เหิงไงได้สามมุกเอ้ย
เป็นไข้เนาะคนน้อยกะ
โอ้
ก็อยากมาหาเจ้าน่ะแต่โดนแล้วข่อยบ่พามา
โอ้
เออ
เทื่อโดด บุกเลยมื้อเช้านี่บุกย่างขึ้นมาเฮือนข่อยตั้งแต่7
ป๊า
โมงเช้า
โธ
มื้อนี้บุกมาเลย
่
บุก
บุก
บ่เฮ้ย
มาเลย
ถึงที่เลย
เอาคือได้ยินข่าวแบบอยากมาหลิ้นบ่หรือว่ารู้ข่าวว่าอันได้อันหลานน้อย
อืมอยากมาดิ
อยากมาเล่น
อืมอุ้มบ่
อันน้องมะนาวฮู้อยู่ว่าสมุกได้หลานน้อย
อ๋อ บ่อุ้มบ่ได้อุ้มบ่ได้
บ่เป็น
อย่าหลุดมือเนาะอย่าไปโทษเพิ่นเนาะ
อืมอืม
เอออุ้มบ่ได้บ่เคยอุ้มเพิ่นว่า
ป้าย่างขึ้นมาเองแต่เช้าพุ
อืม
คิดว่าสไลด์ไปฮะ
เพิ่นย่างขึ้นมาเฮือนข่อยมื้อเช้าแต่เช้าข้าวตอนเช้า
โด
มาเมื่อเราสิมาชงหวนเมื่อน่ะ
ก็ยังบ่ได้กิน
เออ
เจ้าย่างมาบ่น่ะมาฮอดน่ะพอดี พบกับสาวไร่พอดี
อืม
โอ
เพิ่นมาหาข่อยอยู่เฮือนเด้
้
เออ
โดย
เพิ่นมาหาข่อยอยู่เฮือน
นี่เราหอนหนาวน่ะ เด้งไว้
โอ้แดดมาหาแดดชวนกันมาเนาะ
ถ้าเราตากแดดเนาะหน้าเราจนดำเบิดเนาะ
เออ
โดย
เพิ่นว่าข่อย
หนาวยังดำปื้อ
มีแต่เฮือเพิ่นน่ะ
เออ
ดำเข้า มันแหละ
หลับบ่เป็น
ฮ้อนแดดนะ
อ้าวเนาะมันร้อนแฮง
ตัวจะเช็ดมันไหม
คนน้อยก็เป็นไข้เนาะ
เฮาตากแดดมันฮ้อนนะเฮาเช็ดแบบนี้น่ะมัน
เป็นยังบ่สำบายบ่น่ะ
ผ่าได้
หนากับผ้า
จ้ากะ
วัคซีนฉีดวัคซีนสองเข็มเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ฉีดวัคซีนแล้ว
อ๋อฉีดวัคซีน
เมื่อวานนี้ถือคิง
โดย
อืมบ่เจ็บง่ายๆว่าหน่อย
ไข่เห็นว่ามาฮอดอากาศร้อนแล้ว
จะเป็นไข่
เจ็บไปเนาะ
ถือคิงไข่
คืน
อืม
บ่วะ
ถือครีมไข่ให้เบิดคืนน้องมะนาวเอ้ย
อืม
อืม
เจ็บบ่เจ็บแล้วว่าซั่น
โดย
อันนี้ก็ว่าไปดินใกล้แล้วมาน้ำบ่ได้ห่างแน่นั่งเฮียงตลอดได้
โอ
โอ้ยให้เป็นลูกมีตู้ดีแน่อันนี้เบิ่งค่ะตู้อุ้มเช้าให้พออุ้มก็ยังหายจันจันจัน
้โดย เนาะ
ยังไม่ตู้แล้วค่ะเช้า
แต้นอยู่ ได้เด้ออันนี้มีตู้สิได้ไปใช้บาท
ลูกมีตู้ก็คักบัดนี่
อ
เนาะแล้วบัดนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ืม
อ่อนแล้วบาทนี่
แล้วมีตู้บัดนี้
โดย
พาออกสิ
พาออก
เป็นยังคลอดบ่ได้บ่คลอดทางปกติ
ก็
ช่องคลอด
จักสิว่าคลอดได้บ่ได้มันแบบว่าอันคือที่แรกค่ะ
บ่ได้บ่
ไปโรงหมออันนี้เรานี่เนาะใกล้ๆโรงหมอเรานี่
แม่นๆ
เจ็บมาแล้วก็แบบให้เพิ่นตรวจ ไปนะตั้งแต่2 โมงเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้ก็ จนฮอด6 โมง
โอ้ได้จักโมงซั่น
ม มดลูกมีแต่ว่าอันเปิดแค่สามซั้งซี้ก็เลยตัดสินใจโรงหมอแขวงบัดนี้
ก็ได้พา
บัดนี้ลงโรงหมอแขวงก็ที่แรกก็ว่าสิอดเอาเกิดธรรมชาตินี่แล้วบัดนี้ก็
แม่น
บ่ไหวแล้ว
เพิ่น <laughs> เจ็บแรงแบบมันเจ็บจ้อๆแต่บ่ชวนเบ่งหั้นเดะบ่ชวนเบ่งแล้วบัดนี้เพิ่นเข้าไปอันอิหยังเช็กปากมดลูกบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ
อ๋อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ยังว่ามีแต่ว่าปากมดลูกยัง3เซนคือเก่าอิหยังซี้นะ
ยังสามเส้นบัดนี้ว่ะ แม่น บ่เจ็บแฮงสิเนาะสไลด์
ลูกมาแล้วลูกขันมาแล้ว
แม่น
เจ็บแฮงเลย
ก็เลยบ่ได้ตัดอันนั้นเลยมีแต่ว่าว่าผ่าอย่างเดียว
ขึ้นไปหน้าจะรุมบ่ หน้าจะพูบ่
แม่น อืม
หน้าขมุยแถวนี้บ่
เออ
เออ
ยังจื้อได้อยู่บ่เนี่ย
ชื่อได้ใช่
จำได้บ่
บ่ได้มาแต่หึงดักหลายปีแล้ว
จำได้
เอาเคยมาใช่บ่
หน้าเพิ่นก็อยู่นี่แต่กี้
หน้าคนอยู่
เอาแม่นบ่
หน้าอันกันอยู่นะ
หน้าหน้าบ่จันปัง
เอ
ปากทางน่ะ
อ
ตะกี้แถวนี้มันหกเด้
นี่มันหกเลยเนาะ
พุ่นเนาะ
โอ้
อ
หกแล้วเป็น
เจ้าไปืเบิ่งรถแปลนสวนมันบ่ได้
ม อืมๆ
ตะกี้หน้าน้องมะนาวเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะ
นอนได้บัด
นอนเลยแล้วบัดนี้
ทางผักนะพ่อผักหวยพุ่นบ่
นอนเลยเนาะ
แม่น
เฮ้ยฮ้อนฮ้อนกับปุ๊กคักแท้แล้วเราจังไห้นะ
อืม
เออ
มันตื่นได้ส่วนหลายมัน
เย็นได้แล้วค่ะ
น้องมะนาว
ตกใจ
น้องมะนาว เจ้าก็รู้ว่าสมุกได้น้องน้อย
อืม ก็เห็นก็คือครับ
ในโทรศัพท์
เอ
เออ
เออ
อ
เบ่อันทันสมัยแล้วนี่นะ
เออ
ทันสมัยแล้ว
เบิ่งโทรศัพท์เห็นนะ
โดย
เพิ่นเล่นโทรศัพท์แล้วเออ
กับเพราะว่าเพิ่นก็ต่างเพราะว่าทั้งบ่ถากับสมุกบ่ได้ไปหาเพิ่น
ไม่หลาย
อืม
หลายมื้อเนาะน้องมะนาว
แม่เพิ่นก็ว่าอยู่ได้เพิ่น
โอ้ติ
เพิ่นสงสัยเด้อบัดนี้
ว่า ไปถามว่าเป็นได้ทั้งอันสามมุกบ่ได้มาหาว่าบ่ได้เห็นแต่หึงแล้วเพิ่นว่า
เออ
ว่าไปว่ามา แล้วว่าพาข่อยไปนะกว่าเราอยากไปเราว่าหากจะบ่จักหน้าแล้วเราว่าสินะ
โอ้ใช่คือบอกแล้วว่าเดี๋ยวลงมาทางเลือดขาวนะ
เยอะมากเห็นอยู่มันเปื่อยตายเสือเปื่อยไปก่อนอ่ะ
เออ
เห็นบ่น่ะ
เออก็อยู่นี่แล้ว
บ่ได้มา สักเทื่อ
เออ
แต่ว่าก็เพิ่นน่ะจองทิศแล้วบ่ได้พามาดอกอดบ่ได้เพิ่นมาเองเพิ่นบัดนี้
อืม ก็ต่างมาเยี่ยมหลานหน่อย
โดย
อืม
ได้เนาะเออ
ทางมาเยี่ยมหลานน้อย
ต่างมาแวะดินเลยเนาะ
<laughs> ก็ดีใจได้นี่มาหาถึงที่แล้วนี่อันเด้อ
อืม
โอ้
เฮือนกันหั่นน่ะ
อืม
เฮ็ดกะ
เชิญ
เรือนก็ได้งามดิ
งามเลยเนาะ
เรือนใหญ่ครับ
มันยังบ่เออใหญ่บ่อีกนะ
ใหญ่บ่
อืมใหญ่
หลังน้อยๆหลังน้อยๆนึงว่าใหญ่
โอ้ใหญ่เติบ
ใหญ่เติบบ่
ตอนนี้ก็พออยู่แล้วเนาะถือว่าใหญ่เติบอยู่เนาะแม่นความเราอยู่
เออ
ยังบ่ทันแล้วซ้ำ
มื้อเช้านี่ก็ไปซื้อบานประตูมาปิดไว้
อืม
อืม
สิพาคนน้อยมาอยู่พี่บัดนี้
สิมาอยู่พี่เด้อบัดนี้ เรือนในก็ปะไว้บัดนี้ปะ
อยู่ใน ไปดิ
แม่นปะไว้บัด บ่มี มาอยู่พี่เบิดบัดนี้
เปิดมาจะเพิ่ม
อืม เป็นจั่งใดมานาสามมุกว่าถาครั้งแรก
ม่วน
รู้สึกแบบใดม่วน
ม่วนคนหลายแซวอยู่
ม่วน
คนหลาย
อะไร
อ้าว
อยู่ในเพิ่นคนยังหลายสร้างเพิ่นจะแซ่อยู่
เออ สิสร้างได้พุ่นกะ
อืม
บ่เคยมา
ถ้าสร้างมาครบนี่เฮงอันนั้นได้ถึงหลังคาอีกได้นี่
แม่น
บุญรุ่มนะติ
อืม
เออ
จะอิหยังเป็นหยังไดเนาะ
สร้างเพิ่นมาบ่ครบเด้นี่
อืม
บึ้มได้เจ้า
อืม
คันมาครบนี่ยังคัก
เป็นได้แต่กะว่าเฮ็ดแล้วสิขึ้นเลยบ่
แม่นคันว่าเฮ็ดแล้วก็ขึ้นเลยเพราะว่าอั่นกับมีคนน้อยแหน่ก็อยากให้พาเพิ่นมาอยู่พี่
แต่ว่า แม่น อยากให้มันสำบายนี่เนาะอยู่ไร่อยู่นา
ก็ถือว่าเฮ็ดเฮือนแล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดให้มื้อลูกเกิดเลยเนาะ
โอ
โด้ย
โอ้คักแล้วเฮ้ยเกิดมาได้อยู่เฮือนงามด้วยเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
แล้วก็เอาบานประตูเข้าแล้วก็พอแล้วนะแล้วก็
น้องมะนาว
นั่นไปทีละเรื่อย
ทางอันว่าเพิ่นเว้าว่าทางอัน มีฮักเพิ่นเว้าว่า อันคือบ่าวถาเพิ่นน่ะ
อืม
คือบ่
อยากคืออยู่
นี่คือผู้ดังเนาะ
คืออยู่บ่
อืม
ดังบ่
ผู้ดังนี่คืออยู่
แต่ว่า คือว่าบัดใหญ่อยู่พุ่นน่ะเนาะเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วบัดนี้
ห้อง
เออ
หายแล้ว
ให้แล้ว
เปลี่ยนแล้วบัดนี้เนาะเปลี่ยนให้น้องมะนาวมาหาสาว
อืม
อ๋อให้อีกแล้ว
มุกแล้วบัดนี้
จะให้เด้ออีหล่ะเด้อ
ประตูอยู่ไส ประตูอยู่ไส
อืม
แม่ก็เจ็บแผลเนาะยัง
ติง
โดยังติง
ตีแห้งบ่ได้
ติงหลายก็บ่ได้เจ็บแผล
เพราะว่าหากะสี่มื้อนี้บ่สมุกสี่มื้อนี้บ่
อ๋อ
สี่ห้ามื้อ
อ๋อ
ห้ามื้อนี้
หามื้อนี้เนาะ
โอ้ย ยัง
คือว่ายังบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
แม่น
ปกติเพิ่นก็อยากให้อยู่อีกก่อน
เพราะว่าผ่าตัดเนาะ
บ่ได้นอนคืนบ่
นอน
บ่ได้นอนบ่
นอนสี่คืนบ่สมุก
นอนสามคืน
สามคืน
สามคืนบ่
สี่ทั้งมื้อที่ปะเนาะ เขา
ป่าใช่ป่าทองบ่
ท้องเป็นพืดเลย
อืม
คือ
ปาดไปได้ปาดตรงหรือว่าปาดทางยาว
ยัง
ปาดทางยาวสิเนาะ
ขวางขวาง
ปัดควงอืม
พวง
ไปใช้ยามึนบ่
สลบเลยใส่ยามึนก็บ่ได้อีก
อืม
บล็อกดังบ่ได้ว่าซั่น
ได้ยินบ่น้องมะนาว บ่ถาพาสมุกไปนี่เพิ่นใส่เพิ่นวางยาสลบนี่ เพิ่นเอาเข้าห้องผ่าตัดนี่ขาซีบง้างๆไป
อืม
เดี๋ยวบ่พูดตัวเลย
แม่ใส่รถเข็นไปเด้
อืม เดี๋ยวน้องมะนาวอุ้มเป็นว่าน้องมะนาวน้องเป็นเนาะ
ง่ายแล้ว
โอ้บ่เป็นโอ้บ่เป็น
โอ้บ่
แม่เพิ่นบ่เป็นดอกเนาะ
แต่แม่ก็ยังอุ้มบ่เป็นใช่เนาะ
เพิ่นย้านเนาะเป็นโทษบ่ถาเลยเนาะ
ขนาดบ่ถ่ายยังอุ้มบ่เป็นนะจ๊ะ
เพราะว่ากระโตเพิ่นคนน้อยเด้
โอ้ยหายแล้วบัดนี้ คนน้อยหายแล้ว
คนน้อยหาแล้วเนาะ
เอ้ย
บ่ตั้งแปลกได้มื้อนี้ค่ะแต่เก่าบ่เคยเป็นแบบนี้นะ
โอ้ มันนี่คือไห้วันศิลบ่มันนี่วันหยังวะ
แต่ก็บ่เคยให้แม่นบ่
ใกล้เข้าไปชินแล้ว
ใกล้เช้าบ่กินเลย
อืม
มื้อนี้นะเนาะ
โน่
มื้ออื่นบ่
อืม
อ๋อมื้ออื่นมันสิน้อยเนาะ
อืม
เออแม่นแม่นแม่นความน้องมะนาวได้
ใกล้เนาะ
อีกสองมื้อ
เอาเดี๋ยวจะได้มาให้ไปตู้เอาเนาะเอาถ่า
นี่เรากัน
เออ
บ่แต่เก่าหาหาหายที่มีแต่อัน
เมื่อยแล้วก็เราครบแล้วเมื่อย
ถ่ายเด้ถ่ายแล้วก็เซา
อ๋อเราปวดถ่ายเซ็กจะบอก
แม่
บ่นี่ค่ะหากำแปลกวังหนึ่งให้หาย
เหี่ยวแล้วก็
เพิ่นฮ้อนเพิ่นอันนั้นเลยมันอ้าวเนาะ
เห็นบ่น้องหน่อยเห็นบ่
<laughs>
ฮะ
เป็นแล้ว
เจ้าบอกแม่เจ้าเด้อ
แล้วก็มาแล้วน่ะค่ะเละๆมาแล้ว
ฮะเจ้าบอกว่าน้องน้อยน่ะเอาบ่
เอาอีกบ่เร็ว
เมื่อใด
ทำให้อาถามมาด้วยบ่เอาบ่น้องน้อยเอาบ่น้องน้อยน้องดิว บ่เอา
ฮึ
ยังบ่ทันใหญ่เอาบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวสิ บ่ได้เป็นลูกหลานเนาะ บ่ได้เป็นลูกหลานเด้
เดี๋ยวสิว่าเป็นลูกหลานฮะ มีน้องนี่จังหน่อยแม่สิแพงน้องหลายกว่าแล้วนะ
อืม
มาเลย
เออ
เพลงเด็ดมาแล้วมันนี่กะหมวกก็บ่ถื
อันนี้นะ อืม น้องมะนาวย่างมาแต่เฮือนเพิ่นบ่น่ะ
อย่างมาแต่เฮือนแล้วก็มาขี่รถบังเฮือนผู้น้อยฮะ
โอ้ขี่รถนำไผน่ะ
อัน พ่อชาวเหล่เพิ่นเดนนายทั้งผู้
เละซะเลย
เออ
เดน
เอาหน้าเราอยู่นี่เด้
โอ
เอ้อ
เล่อันนี้บ่ตะบุญค้ำมันบ่
ใช่ตายยังกลัวแล้วอันเดๆกลัวแล้วน่ะ
เออนี่แหละ
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นขี่นำเขาเพิ่นทีมเด้อเนาะ
อืมเจ้าบ่ย้านเนาะเพิ่นพาไปขาย
อืม ไปก็เมียแล้วพอได้รับไปหน้าแล้ว
เอ
โอ้
พา
อ
ขี่รถไถบ่
ไปขาย รถไถ
โอ้เจ้าบ่โทรมาบอกทางสามมุก บ่ถาก็สิได้ขี่รถจักรมึงเอาแล้วใกล้ๆนี่ ให้น้องมึงเอาก็ได้
โอ้ไปช่วยแล้วยังยากวะ
ให้น้องมึงเอาก็ได้
อืม
แต่ข่อยเรายังบ่โทรบอกเราขึ้นมาแบบประจึกืปะโลเข้าประตูเฮือนข่อยเลย
อ ม เนาะ อ้าว
เออข่อยมันตกใจอ้าวไปจังไดมาจังไดแต่ว่ามาดินเจ้าแล้วเพิ่นน่ะ
เรากินฮอดสามมุก
อืม
ให้เจ้าพาไปดินน้ำเอ้ยมุกเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นเว้าแต่ดนเลยเนาะ
แต่นนแล้ว
มื้อนั้นเป็นจั่งใดมื้อนั้น
มีอะไร
คือเห็นเบิ่งคลิปอยู่ได้หากนมาแต่มื้อนั้นเนาะ
อะไรบ้างคะ
มื้อเราอยู่ยังอยู่โรงหมอเนาะ
อ๋อ
คือเห็นว่าสอนปลาใส่ถุงกาเพียงที่รถ
โอ้
งุ้มปลาได้ปลาคอบ่ไงวะ
เออได้อยู่สอนป้า
โอ
โอ้ยว่าอยากกินหมกปลาซิวน้อยเด้มีอยู่บ่
้ เบิ่งอยู่ได้น่ะ
สอนพอได้กินอยู่ น้ำบกแล้ว
เออ
อืม
น้องบ่เฮ้ยหรือมีหยังอะนะ
ห้วย
ห้วย
ห่วยบ่อนเจ้าสิเอื้อยเบิ่งกันบ่
อืม
อ๋อ
อืมเบิ่ง
บกเลยน้ำนะ
บกแล้วขอนน้องแล้ว
ขอหน่อยติ
ยิงถอนเอาบัด
บ่
ปลาขาวก็ถืออยู่
บัดเวลาน้ำขอนบัดสิได้กินปลาบ่บอกเอื้อยไปซั่ง
มื้ออื่นเด้อไปสอนเด้อ
บัดเวลาน้ำลายนะเอื้อยไล่เพิ่นน่ะปลานี่เพิ่นน่ะ
อืม
มันบกมาสอนเด้อเพิ่นน่ะ
ไปสอนนะมื้ออื่นเนาะ
เออมื้ออื่นจังไป
มื้ออื่นลงไปสอน
มื้ออื่นไปหน้าบ่มื้ออื่นน่ะ
ไป
มื้อนี้มาดินน้ำเขาสามกเลยเนาะ
อืม
ขึ้นมาแต่เช้าพุ่นบ่
ไปเช้าพู้นนะ
เออ
ไม่
แกงหน่อไม้
อืม
แกงหน่อไม้บ่อย่างกะ
พี่กับ
เอาที่ได้ไปหา
พี่กับแกงหน่อไม้
เพิ่นเอาหน่อไม้ที่งอกเพิ่นคอเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นแม่เพิ่น
แซ่บอยู่บ่
โอ้
แซ่บอยู่
เพิ่นกินเจได้หั่นน่ะ
อืมเจปลาแดกแค่นั้นน่ะอันปลาแดกเพิ่นได้
เออบ่ได้เจเพิ่นได้บ่
ปลาแดกเจได้
เออ
ฮะปลาแดกเจ
อืม
มันเป็นอะไรปลาแดกเจ
จะเป็นที่ไหนแล้ว
อืมแซ่บอยู่บ่
เพิ่นใส่แกงหน่อไม้แซ่บอยู่
แซ่บอยู่อืม กับคำจี้หน่อยเด้อบ่ถาสิเว้า เดี๋ยวสิให้เจ้าเอาให้ลงไปตึกปลา
โอ
โอ้ยตึกบ่ได้เป็นนะ
้
ตึกบ่เป็น
อืม
แล้วสอนสะดุ้งพวก
เดี๋ยวสิได้ปลาเมื่อกินซะ
วานลงมานะจับเป็นบ่เป็นกับจับแห
บ่น้องมะนาว
ทิ่มลงนองเลยก็ให้บ่ทาลงงุ้มตัวก็ได้
เดี๋ยวสิได้ปลาเมื่อกินค่ะ
ตึกบ่เป็น
เดี๋ยวจังซี่เด้อสิเด้อ คำเนี่ยบดจิหน่อยยังตึกเด้อ เดี๋ยวลงไปหาตึกเบิ่งปลาเมื่อกิน
อืม
ปล่อยอยู่บ่
พออยู่
อืม
ปล่อยอยู่บ่เรา
ถ้าเพิ่นบ่กินเบิดได้
ปลาปล่อยมันบ่แซ่บคือปลาธรรมชาตินั่นเนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
ว้า
แล้วได้กินว่าจำแจ่วอยากคู่มื้อ
โอ
ยันน่ะ
้
เต็งว่า
จำ
จำแจ่ว
ปลาธรรมชาติได้แซ่บเลย
อยู่เพื่อนน่ะวิ่งได้กิน
อืม
ปลาปล่อยน่ะบ่อยากแซ่บจริงว่ะ
แซ่บอยู่
โอ้ บ่คือปลาธรรมชาติ เห็นเบิ่งในคลิปตอนอยู่ในห้องหมอนั่นน่ะปลาเป็นตาอยากแท้ๆนี่ว่ะ
จะชื่ออันนั้นมาก้อยชื่อหูมันมาก้อยขายน่ะ
คือหูมัน
อืม
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ซื้อ
แซ่บอยู่คมๆเนาะ
ผมเนาะ
ในตอนใหญ่ครับ
อืม คักเด้เนาะ
มือชอยตอนใหญ่แล้ว
บ่ใช่ตอนนี้ อันเจ้าขายยังซะ
นะ
เจ้าขายยังไงลงขายอยู่บ่เจ้าก็บ่ได้ขายบ่
เราไปชื่อ
เออ
ไปหาหยังขายเนาะ
เพิ่นซื้อก้อยหูซอยเลยมื้อเนาะโอ้ยหายังมันบ่มีหยังดอกบ้าน
แม่นๆหยังก็บ่มี
ผักขี้ส้มขี้โพงก็มันบ่มีเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มีแหงไปเลย
มันแห้งมันอึดเบิดล่ะ
ตายไปเลย
เนาะน้องมะนาว
ตะกี้เจ้าขายอยู่บ่ตะกี้
ขายหยังก็ขายน้อยมัน
ขายไปเบิด
พวกเขียดดีเนาะ
ขายครบเบิดเนาะ
ก็บ่มีคือตะกี้เนาะ
บ่มี
ดับหมดเลย ดับหมดแล้ว
ให้แม่ไปเอาให้มันให้
เย็นแล้วบัด
ผมเปิดท้ายเด้อ
เดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ โดยสบายดีเด้อน้องมะนาว สบายดีบ่ทา
สำบายดี ให้น้องลาวอัดคลิปลงเรื่อยๆนี่เด้อ FC ถามหาอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าน้องลาวไปไสเพิ่นว่า น้อง Nabdao ไปไส
เสียลงเรื่อยๆเนาะบัดนี้
โดยให้ลงทุกมื้อเด้อ
โดย
FC หายเบิดเด้อ โดยอาสาเนาะสำบายดีเนาะ